Dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.
ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ทู ดี วัน นะครับ ครับวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาสุ่มนะครับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วเป็นกิจกรรม skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ อ่าเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด EVO นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามากดดูกันฮะ นี่นะครับเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด EVO ในรูปแบบของวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคน อ่านี่ฮะรูปแบบอ่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ดูนะครับว่า status ปืนมีอะไรกันบ้างนะครับผมในส่วนของสีแดงก็จะมีอัตราการยิงบวกสองแม่นยำบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ความเร็วโดดลบหนึ่งนะครับสีเหลืองก็จะเจาะเกราะบวกสองระยะบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบนะทุกคนต่อมาที่สีเขียวนะครับระยะบวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งนะแล้วก็มา poison สีม่วงนะครับก็เป็น magazine บวกสอง damage บวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผมเติมมาหมื่นเพชรเนาะทุกคนผมจะเอาแค่สองกระบอกนะที่ผมสนใจก็คือสีแดงกับสีเหลืองนะครับทุกคนก็นะฮะสีแดงก็จะหินแปลงร่างเจ็ดนะครับแล้วก็สีเหลืองหินแปลงร่างห้านะครับก็รวมเป็นเสร็จก็คือรวมเป็นเขียวด้วยเป็นเขียวก็สองอันก็หกอันนะครับหกชิ้นแล้วก็หินแปลงร่างนะครับสิบสองอันมา หมื่นเพชรจะได้ไหมสองกระบอกนะครับทุกคนไปอ่ะเดี๋ยวลองกดตั๋วที่มีอยู่สิบใบก่อนเนาะ อ่ายังไม่มานะครับทุกคนเหมือนผมจะเกลือวะ อันนี้ได้ไหมทุกคน อ่ะมาไหมฮะ โอ้โห ไม่มาครับทุกคนผมว่าเนี่ยสิ่งที่หายากกว่าพินเขียวนั่นก็คือหินแปลงร่างนะอันนี้เลยฟันธงเลยนะฮะ มันยากเอ้ยเอาโหพอพูดปุ๊บมาเลยทุกคน <laughs> อ่ะอีกอันนึงได้ห้านะฮะหินแปลงร่างได้ห้านะครับขาดอีก ขาดอีกเจ็ดอันนะทุกคนหินแปลงร่างแล้วก็พินเขียวอีกหกอันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับด้วยความรวดเร็วนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มาเฮ้ยสามทีไม่มาได้ไง อ่ะมาได้ครับผมสำหรับพินเขียวนะทุกคน อ่าหนึ่งอันนะครับพินเขียวอ่ะต่อเลยนะครับพินเขียวได้มาหนึ่งแล้ว อ่าไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ฮะเฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวนะ โอเคมาแล้วฮะทุกคน มาแล้วครับพินเขียวหนึ่งอันนะครับเฮ้ยทำไมมันได้ยากจังวะทำไมของผมมันได้ยากกว่าคนอื่นเขา อ่ะมานะฮะพินเขียวเป็นอันที่สองนะครับ ตอนนี้ก็รวมไปเสร็จพินเขียวผมมีสามใบนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆครับทุกคนผมมาเร็วไปเร็วสี่อันแล้วพินเขียวเฮ้ยจะแซงหินแปลงร่างแล้วหินแปลงร่างออกหน่อย เออโอ้โหทุกคน พินเขียวมาแซง แซงหินแปลงร่างทุกคนเห็นผมบอกแล้วว่าหินแปลงร่างหาโคตรยากนะทุกคน ดูดิพินเขียวผมได้รัวๆเลยนะฮะทุกคน อ่ะไปเรื่อยๆครับ อ่ะไปเรื่อยๆเลยฮะ ดูดิว่าจะหมดเท่าไหร่อะหมื่นเพชรมามันจะหมดเลยเหรอวะสองกระบอกหมื่นเพชรเอาไม่อยู่หรอทุกคนทุกคนคิดว่าไง อ่ะมานะครับพินเขียวนะครับพินเขียวได้เจ็ดอันแล้วนะครับผมคือหินแปลงร่างไม่มาอ่ะมานะฮะหินแปลงร่างหนึ่งอันนะครับก็เป็นหกชิ้นเนาะขาดอีกหกนะครับทุกคน อ่าพินเขียวพินเขียวผมได้ครบแล้ว พินเขียวผมต้องการแค่หกอันนะครับโอ้โหมารัวๆเลยโอ้โหมาสองใบด้วยเออ อ่ะไปเรื่อยๆครับทุกคน ขอหินแปลงร่างขอหินแปลงร่างไม่มาขอหินแปลงร่างเฮ้ยเหลือ ห้าพัน เพชรครึ่งทางแล้วทุกคน โอเคพินเขียวมาอีกแล้วกู โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหหินแปลงร่างทุกคนหินแปลงร่างหินแปลงร่างโอ้เกินโอ้ โอ้ โอ้โหทุกคน เหลือ สามพัน เพชร สามพันสองร้อย อ่ะมานะครับหนึ่งอันนะฮะโอ้โหจะเหลืออีกห้าอันทุกคนหินแปลงร่าง โอ้ยผมจะเหลือเพชรไว้สัก สองพันสี่ร้อย ไม่ไหวแล้วเนี่ยเออมาแล้วฮะ ผมจะเก็บไปยังไม่ได้เก็บอีเวนต์อ่า The Beginning Camp เลยผมอะ The Beginning อะเออยังไม่ได้เก็บชุดขาวเลยเพราะว่าจะเหลือเพชรอ่ะมาแล้วครับสองอันนะขาดอีกสองอันนะทุกคนเหลือเพชร สองพันเจ็ดร้อย นะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยมาเหอะมาให้ผมหน่อย มาให้ผมหน่อยโอ้โห ไม่มาทุกคนโอ้มาแต่พินเขียว โอ้โหแล้ว สองพันสี่ร้อย นี่คือมันเป็นราคาของ The Beginning ผมว่าจะเหลือเพชรไว้ สองพันสี่ร้อย ไว้เก็บอ่า Beginning นะโอ้โหเอาไงดีอะ ไหนๆทำมันก็เออค่อยเก็บเนาะ The Beginning เนาะ อ่ะ เอาไงดีอะทุกคนได้แค่กระบอกเดียวเองอะ ขาดหินแปลงร่างอีกหนึ่งอันนะทุกคน เออผมก็จะเหลือเพชรไม่อยู่อะวะเอออะ ต่อเลยก็ได้ครับทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอ่ะขาดอีกอันเดียวมาไหม โอ้พินเขียวมาเหรอมีไหมโอเคครับผม ขาดอีกอันเดียวฮะหินแปลงร่างผมต้องการทั้งหมดสิบสองนะ อ่ะมาเหอะมาให้ผมเถอะครับโอ้มาไหม มาไหมมาฮะโอ้เรียบร้อยครับผมสองกระบอกนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วสองกระบอกคิดไปคิดมาผมตอนแรกผมมีอยู่หมื่น หมื่นแปดร้อยสิบแปดเพชรนะตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แปด เพชรนะครับนี่ได้แล้วเดี๋ยวกดรับก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะคิดรวมยอดให้ดูว่าเสียไปทั้งหมด กี่เพชรนะครับสำหรับสองกระบอกนี้เนาะ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด Fairy Pumpkin แล้วก็ เอ็ม แปด Sinister Sinister Pumpkin นะครับผมอ่ะสองกระบอกนี้ผมเคลียร์รวมไปเสร็จแล้วหมดไป แปดพันเก้าร้อยสิบ เพชรนั่นเองนะทุกคนสำหรับ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับอ่า เอ็ก เอ็ม แปด สองสีนี้เนาะเออผมก็เอาแค่สองสีนี้แหละมันอีกสองอันมันไม่รู้จะเอามาทำอะไรอะทุกคนเอามาประดับ ไอ ดี ก็ไม่ใช่แหละใช่ไหม โอเค ยังไงผมก็ต้องไปเติมเพชร เอาอ่า เสื้อขาวนะครับของเซตของ ชุดนะครับสีขาวของ The Beginning เนาะผมพูดตอนแรกผมพูดว่า <laughs> The Beginning Camp นี่ไม่ใช่แล้ว จำผิดนะทุกคนพูดผิดก็ต้องขอโทษทีนะฮะนี่ครับก็จะเป็นเนี่ยฮะ status จะเจาะเกาะนะสีเหลืองผมว่ามันเฟี้ยวดีนะสีเหลืองฮะแต่ว่าหลักๆผมก็จะใช้สีแดงเนาะ โอเคครับยังไงก็จะไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันดีไหมนะฮะสำหรับเดี๋ยวผมจะ อ่ารีวิวตัวสีแดงเนาะเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดด้วยนะครับอาจจะไปรีวิวในบทฟรีสไตล์ทุกคนดูนะครับผมยังไงก็ไปกันเลยฮะ ครับก็มาในส่วนของโหมดฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมสำหรับปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะผมก็เลือกมาตัวที่แบบดีที่สุดอะแล้วก็แพงที่สุดเนาะสีแดงอัตราลั่นบวกสองแล้วก็ ความแม่นยำบวกหนึ่งเนาะทุกคนมา มาโชว์ผิวซะหน่อย นะฮะโดยรวมระยะใกล้ผมว่าก็โอ้โหลั่นเร็วอะทุกคน ถ้าเอาเอามาเล่นระยะกลางกับระยะไกลนี่คือโกงมากๆนะครับสำหรับปืนนี้เนาะเห็นปะกระโดดยิงหัวเมื่อกี้ก็คือเข้าหัว โอ้โหแบบ โกงอะทุกคนปืนนี้เป็นอะไรที่โคตรโกงอะทุกคนเห็นปะดูดิ นะเห็นไหม อุ๊ยอือหือ โดนยิงเลยผม อ่ะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะฮะนี่ฮะระยะกลางระยะใกล้คือได้หมดนะทุกคนถ้าใครเชิงดีๆใครพิ้วนี่คือระยะใกล้นี่คือก็ก๊อตเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับปืนนี้เนาะเฮ้ยแต่มันก็ไม่ต่างจากไอ้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อันอันที่แล้วเท่าไหร่นะทุกคนอันที่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้บวกแม่นยำบวกหนึ่งไงมันก็เลยยิงไม่ค่อยโดนแต่ผมรู้สึกว่ามันแม่นขึ้นทุกคนแบบเป้าล็อกตัวให้มากขึ้นแล้วก็แบบ แม่นอะรู้สึกว่ามันเข้าหัวได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับเพิ่มความแม่นยำเอากระต่างคนต่างกระโดดต่างคนต่างกระโดดยิงเอามาดิไม่กันหัว ถ้าสมมติว่าใครที่กระโดดยิงไม่ไม่ค่อยเก่งนะอย่างผมเนี่ยผมก็จะกระโดดยิงแล้วก็ลากหัวเอาครับมันก็จะเข้าง่ายนะทุกคน ใช่แต่ก็ต้องรู้ต้องดูที่จังหวะด้วยนะครับว่า เรากระโดดกับซูมนี่ต้องให้ตรงจังหวะนะทุกคนเหมือนลุกนั่งยิงเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงกันนะครับอ่ะก็มาเนี่ยฮะระยะไกล ระยะไกลเป็นไงทุกคนระยะไกลแบบอัดตัวนี่ไงงัดหัวครับเป็นอะไรที่งัดง่ายแล้วก็ลั่นไวมากๆนะครับสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้เนาะเห็นปะ เห็นปะทุกคนเข้าหัวอย่างเดียวอะงัดหัวอย่างเดียวอะผมอะ อ่ะดีมาดีอันนี้อะผมไม่ตะขบไม่ตะขบก็เข้าตัวเธอยี่สิบถือว่าแรงมากนะครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็ลั่นเร็วมากทุกคนลั่นบวกลั่นบวกสาม ผมว่าลั่นบวกสามแล้วแหละดูจากทรงแล้ว <laughs> ไม่ได้ลั่นบวกสองแล้วรู้สึกว่ามันโกงขึ้นนะผมว่าอนาคตน่าจะโดน nerf นะปืนนี้มันเสือกบวกแม่นยำเข้ามาบวกหนึ่งอ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบดูดิทุกคนเห็นผมยิงไหม ดูดิลากหัวอย่างเดียวนะทุกคน หัวเป็นหัวทุกคนหัวเป็นหัวเนี่ยดูดิดอกละยี่สิบกว่าครับไม่มีดอกละสิบกว่าไม่มีนะผมว่ามันเขาน่าจะใส่เกาะสองกันมากันนะ โซนฟรีสไตล์ผมก็ใส่เกาะสองพอสองมาเห็นไหมทุกคน โอ้โหพูดซาลินพันกันหมดแล้วฮะเพราะว่ามันมันโหดจริงอะทุกคน เออได้ดูดิดอกยี่สิบกว่าเห็นปะ ดูดิเนี่ยงัดเนี่ยเออโคตรก๊อตอะทุกคน เป็นปืนที่น่าเก็บไว้สะสมนะผมแนะนำเลยนะครับสีแดงนี่เก็บเลยถ้าใครแบบ ไม่ใช่เทปทูอย่างผมเนาะเก็บเลยกระบอกแรกกระบอกเดียวก็ได้ทุกคนผมว่าน่าจะหมดไม่เท่าไหร่น่าจะประมาณ สามสี่ พันเพชรนะทุกคนถ้าเป็นเอาแค่ กระบอกสีแดงนะครับทุกคนว่าแต่ว่าถ้าใครมีต้นทุนอยู่แล้วคือหินแปลงร่างเยอะอยู่แล้วอะผมว่าน่าเก็บเป็นอะไรที่โคตรน่าเก็บมากๆนะครับสำหรับปืน เอ็ก เอ็ม แปด ซีรีส์นี้เนาะซีรีส์วันฮาโลวีนนะครับทุกคนเป็นอะไรที่น่าเก็บนะเออมันโกงมันดีมันดีอันนี้อันนี้ผมยอมรับเลย อืมเต็มสิบผมให้ร้อย <laughs> อันดีจริงๆนะครับสำหรับเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายดันแรงแบบจริงจังอ่ะอันเนี้ยเป็นอะไรที่โคตรน่าเก็บอ่ะทุกคนเห็นไหมเห็นผมยิงไหม เป็นอะไรที่โคตรน่าเก็บมากๆนะครับทุกคนสำหรับปืน เอ็ก เอ็ม แปด ตัวนี้เนาะหืมดูดิอ่ะระยะไกลเนี่ยไม่งัดหัวก็เจ็บอ่ะโดนไปก็เจ็บอ่ะทุกคนแล้วสีเหลืองนะครับมีการเจาะเกราะบวกสองนะครับแต่ลดความเร็วแต่ผมก็แนะนำนะสีเหลืองก็ถือว่าก๊อตเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจาะเกราะบวกสองเนาะเกราะใครใส่เกราะสามมานี่คือเกราะแหลกแน่ทุกคนดูดิทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้อือดูดิอย่างผิว อ่ะโชว์ผิวซะหน่อยโชว์ผิวซะหน่อย อุ้ย อ่ะโชว์ผิวโชว์ผิว โชว์ผิว <laughs> โชว์ผิวอือ อ่ะงัดนี่ไงโอ้ไม่ขึ้นหัวเมื่อกี้ตายก่อนสองนัดนะครับทุกคน อืมกระโดดยิงไม่เข้าครับ อ่าใครกระโดดยิงไม่ค่อยเข้าหัวก็กระโดดยิงแล้วก็งัดเลยนะทุกคนมันเข้าหัวเป็นอะไรที่เข้าหัวโคตรง่ายนะสำหรับปืนนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าอ่าเล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอ เล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอ เล่นเชิงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ มันมีแล้วก็มีปืนใหม่มาผมก็อยากจะเก็บเหมือนกันนะครับสำหรับ เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะทุกคนที่เป็นไทเกอร์อะลายเสืออะเออผมก็อยากจะเก็บเหมือนกันนะ อุ๊ยอือหือ นี่ทุกคนโอ้โห เป็นอะไรที่เท่ดูเห็นปะเห็นเห็นเอฟเฟกต์ของปืนไหมครับทุกคน เห็นไหมสีสีดำ สีดำส้มสีดำแดงนะครับ ออร่าออกจากปืนเป็นสีดำนะ เออ นี่ไงงัดหัว เป็นไงฮะ ก๊อตนะทุกคน <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปต่อไปเนาะทุกคน ไงก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งอ่า การเล่นในฟิตโอจีตายไว้สักนาทีสองนาทีแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อใครอยากดูเนาะโอเคครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.